รีวิวบ้านไม้หลังเก่า ตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือบ้านของเราเองที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ จะบอกว่าที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือปลวกกินจ้า กินเสาทั้งต้นเลยนะ ด้านบนแล้วก็ลามลงมาถึงด้านล่างนะ เราก็เลยต้องให้ช่างเนี่ยมาทำการเปลี่ยนเสาให้ ซึ่งผู้ลงทุนในการเปลี่ยนเสาครั้งนี้ก็คือคุณพ่อเองจ้าฉันเองไม่มีปัญญาหรอกเนาะเออ นี่พ่อก็มาคุมงานเองอะไรนะ ช่างทำอยู่หลายวันมากกว่าจะเสร็จ เพราะมันกินเสาทุกต้นเลยอะด้วยความที่มันเป็นบ้านไม้อะเนาะแล้วข้างบนน่ะไม่ค่อยจะมีคนขึ้นไปอยู่และส่วนใหญ่ก็อยู่ข้างล่างกันหมดนานๆจะขึ้นไปดูสักทีนึงพอไปดูทีนึงก็เป็นไงล่ะปลวกล่อไปจะหมดหลังแล้วจ้า ใครที่มีบ้านไม้นะหมั่นดูแลนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่ดูแลปลวกมันก็จะกินแบบเนี้ย พอมันกินไปแล้วเราไม่เห็นตอนสายนะ มันก็จะแก้ยากอันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเสาอย่างที่บอกไปข้างต้นนะ แล้วก็รื้อฝ้าทำห้องข้างล่างใหม่หมดเลยเพราะปลวกมันกินทั้งหมดแล้ว เป็นไปได้นะเราอยากจะยุบมากๆเลยทุกคนแต่ก็ยังว่าแหละเนาะทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงินนะคะ ตอนนี้ทำได้แค่เปลี่ยนเสาแล้วก็ ปรับปรุงบางส่วนที่ปรับได้ก่อนนะ เพื่อให้ได้อยู่อาศัยกันต่อไป อะไรที่มันใช้ไม่ได้ก็ทำการรื้อทิ้งให้หมดจ้า